สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ พี่พี่ขาวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ EP ที่ 43 นะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านนะคะ พี่ๆมากมายหลากหลายรายการนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ พี่ๆขาวันนี้จัดโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้เลยค่ะพี่ๆตั้งแต่รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 10 นะคะ แบ่งปันอยู่ที่ 300 บาทพร้อมจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆขาแล้วก็ตั้งแต่รายการที่ 11 นะคะพี่ๆเป็นต้นไปราคาเปิดอยู่ที่ 250 บาทพร้อมจัดส่งฟรีค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้นะคะ สนใจถูกใจรายการไหน สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆ0989275663 นะคะพี่ๆคะ ID Line ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะคะ 0989275663 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยค่ะพี่ๆ EP นี้จัดโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้เลยนะคะ สนใจถูกใจรีบแอดไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาได้ค่ะพี่ๆน้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะพี่คะเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ วันนี้น้องขออนุญาตเปิดรายการพิเศษที่ต้นคลิปให้พี่ๆได้รับชมก่อนเลยนะคะ พี่ๆสนใจก็รีบแอดไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาได้ค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พี่ๆรุ่น 3 ไตรมาสนะคะ ชุดกล่องนี้นะคะพี่ๆน้องแบ่งปันให้พี่ๆกันเลยนะคะ พี่ๆราคาเปิดอยู่ที่ 600 บาทพร้อมจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆค่ะสำหรับรายการนี้เป็นชุดพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พี่ๆเป็นจัมโบ้หนึ่งนะองค์สวยองค์งามค่ะพี่ๆมีพิมพ์เดียวนะคะ แล้วก็เนื้อเดียวนะคะ น้องขออนุญาตให้รับชมนะคะพี่ๆ เดี๋ยวน้องขออนุญาตให้รับชม1รายการพอนะคะ เพราะว่าเหมือนกันทุกองค์ค่ะพี่ๆไม่มีร่องไม่มีรอยไม่มีตำหนิแต่อย่างใดนะคะจัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะ600 บาทพร้อมจัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็น ชุดพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รุ่น 3 ไตรมาสค่ะพี่ๆได้รับไปทั้งหมดนะคะ 5 องค์ด้วยกันนะพี่ๆนะองค์เหมือนกันทุกองค์เลยนะคะ ขออนุญาตให้รับชม 1 องค์พอนะคะพี่ๆหรือสำหรับพี่ๆท่านใดอยากรับชมทุกองค์สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ ID นะคะพี่ ID Line กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะหรือสะดวกโทรเบอร์เข้ามาแจ้งปิดได้เลยเช่นกันนะคะพี่ๆเป็นชุดพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีรุ่น 3 ไตรมาสค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 1 ของรายการพิเศษนะคะ เปิดอยู่ที่ 600 บาทจัดส่งฟรีเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 ของรายการพิเศษนะคะพี่ๆน้องขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่งนะคะ ถ้าหากน้องให้รับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันยังไงนะพี่ๆขออภัยด้วยนะคะสำหรับรายการนี้ก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่น1นะคะพี่ๆหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีเช่นกันนะคะพี่ๆเป็นชุดกล่องกรรมการนะคะ ได้รับไปทั้งหมด 3 องค์ด้วยกันนะพี่ๆสำหรับองค์นี้นะคะ ก็จะเป็นองค์เนื้อผงสีนี้เลยค่ะพี่ๆเป็นเนื้อออกสีดำเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกรอบทองลงยาแบบนี้ชุดนี้เปิดอยู่ที่ 1,200 บาท พร้อมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้นะพี่ๆนะ ราคาเปิดอยู่ที่ 1,200 บาทเท่านั้นใครไวใครได้ปิดก่อนให้สิทธิ์ก่อน แต่ขอปิดแล้วรับจริงค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะสำหรับรายการนี้ปิดตาจัมโบ้1นะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆเนื้อสีนวลๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆได้รับไปทั้งหมด 3 องค์ด้วยกันค่ะ แล้วก็มาพร้อมตลับพร้อมกรอบทองลงยาค่ะพี่ๆชาวบูชา เป็นของฝากของขวัญได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ อีกหนึ่งองค์นะคะพี่ๆเป็นเนื้อผงสีขาวนวลเงาเลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้หลังยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 2 ของรายการพิเศษเปิดอยู่ที่ 1,200 บาทเท่านั้น ได้มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบค่ะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้เลย รับชมแล้วชอบ รับชมแล้วใช้สนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 2 ของรายการพิเศษ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ 3 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 3 ของรายการพิเศษนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 3 ของรายการพิเศษนะคะ ก็จะเป็นเงินรูเงินจีนนะคะพี่ๆชุดนี้เลยนะคะ เปิดอยู่ที่ 1,400 บาทเท่านั้นใครไวใครได้ปิดเลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เปิดอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะพี่ๆพร้อมจัดส่งฟรีนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้นะคะเดี๋ยวน้องขออนุญาตยกกล้องนิดนึงนะคะพี่ๆถ้าหากรับชมแบบนี้เดี๋ยวกลัวจะไม่ชัดนะคะพี่ๆนี่เลยรับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เปิดอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะพี่ๆคะช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะพี่ๆสำหรับรายการนี้เปิดอยู่ที่ 1,400 บาทค่ะพี่ๆนี่เลย สวยงามนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นของคนจีนนะคะ เป็นเงินรูเงินจีนแล้วก็จะมีเหมือนคล้ายๆมีดนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะ อยู่ตรงกลางนะ ได้ไปมากมายหลากหลายรายการแบบนี้เลยค่ะ 1,400 บาทพร้อมจัดส่งฟรีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 3 ของรายการพิเศษนะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 4 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 4 ของรายการพิเศษค่ะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ 800 บาทพร้อมจัดส่งฟรีเช่นกัน ก็จะเป็นเหรียญเงินจีนนะคะพี่ๆเป็นเงินต่างประเทศนะคะ อยู่ในตลับแบบนี้เลยค่ะพี่ๆไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะคะ EP นี้น้องจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะพี่ๆขาจัดโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 800 บาทค่ะพี่ๆอันนี้จะเป็นเงินต่างประเทศนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะนี่เลย ได้รับชมกันไปแบบนี้นะคะ สนใจถูกใจนะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 4 ของรายการพิเศษขออนุญาตปิดรายการพิเศษไว้ 4 รายการเท่านั้นนะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปนะพี่ๆรายการต่อไปนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 300 บาททุกรายการนะคะ เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันใหม่เลยนะคะพี่ๆของ EP นะคะ EP นี้นะคะพี่ๆค่ะก็จะเป็น EP ที่ 43 นะคะ มาจัดโปรโมชั่นแบ่งปันนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 1 นะคะ ถ้าหากโทรมานะคะพี่ๆค่ะแจ้งปิดให้น้องทราบนิดนึงนะคะ แจ้งน้องนิดนึงนะว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วก็รายการที่เท่าไหร่นะคะ จะได้ไม่ผิดพลาดตอนจัดส่งนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 1 ค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมพร้อมตลับแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 1 ราคาเปิดอยู่ที่ 300 บาทจัดส่งฟรีนะคะ ตั้งแต่รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 10 300 บาทนะคะพี่ๆแล้วก็ตั้งแต่รายการที่ 11 เป็นต้นไป ราคาเปิดอยู่ที่ 250 บาทค่ะ วันนี้จัดโปรโมชั่นมาให้ทั้งหมด 2 รายการด้วยกันนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 2 นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญท่านพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ ปี 2519 เนื้อทองแดง อยู่ในเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 2 นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาพระพังพการนะคะ องค์สวยองค์งามค่ะพี่ๆได้มาพร้อมเลี่ยมพร้อมตลับแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 3 ค่ะ พระปิดตาพระพังพการนะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 4 นะคะนี่เลยค่ะพี่ๆองค์นี้สวยเลยค่ะพี่ๆตอนช่วงนี้ก็กำลังจัดโปรโมชั่นให้นะคะ 300 บาทจัดส่งฟรีนะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระหูละมานนะคะพี่ๆอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆได้มาแบบนี้จัดส่งและแบ่งปันกันไปแบบนี้เลยค่ะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตให้รับชมด้านในเหรียญกันนะคะพี่ๆรอสักครู่นะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 4 มาพร้อมกล่องนะคะพี่ๆนี่เลยก็จะเหรียญนี้จะมีเลขโค้ดนะคะพี่ๆ733 เลขโค้ดสวยเลยค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ องค์สวยองค์งามนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่ 4 นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 4 นะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 บาทจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆเรามาต่อกันที่รายการต่อไป รายการที่ 5 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 5 นะคะพี่ๆองค์นี้เลยค่ะ ก็จะสวยงามเช่นกันนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้ค่ะนี่เลยค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะพี่ๆสวยงามนะคะ เหมือนน่าจะเป็นเนื้อกระไหลเงินหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะ สนใจถูกใจค่ะพี่ๆสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้นะคะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 6 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 6 ค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ เนื้อผงองค์เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆก็ด้านในจะมีลั่นมีร้าวมีลานบ้างแต่ไม่ได้แตกไม่ได้หักสามารถสวมใส่ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 6 นะคะของ EP ที่ 43 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่7ค่ะพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับรายการนี้ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสีนะคะมาพร้อมกล่องนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เนื้ออัปปาก้านะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆปี2467นะคะเนื้ออัปปาก้ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่7ค่ะต่อไปค่ะรายการที่8นะคะรายการนี้เป็นรายการที่8ค่ะก็จะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานเช่นกันนะคะรายการนี้ก็จะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองด้านหลังติดเหรียญหลวงปู่ทิมมาด้วยนะพี่ๆติดเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมมาด้วยแล้วก็ตรงฐานนี้จะมีเลข9ไทยโค้ดเลข9ไทยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่8นะคะกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะรายการที่9รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะเนื้อผงนะคะพี่ๆพระสมเด็จวัดเกตชโยนะคะเนื้อผงองค์เก่าๆสวยๆแล้วก็เป็นงานเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ๆงานเลี่ยมอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะพาเครื่องพาบ้านขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่9นะคะราคาเปิดอยู่ที่300บาทต่อไปรายการที่10ค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่10นะคะก็จะเป็นเหรียญ พระหูละมานนะคะพี่ๆของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามไม่แพ้กันนะคะก็จัดโปรโมชั่นแบ่งปันกันเลยนะคะพี่ๆได้มาพร้อมกล่องแบบนี้องค์นี้เลขโค้ดนะคะพี่ๆสวยงามเลยนะคะ609นะคะสำหรับรายการนี้เลขโค้ดสวยงามมากๆค่ะขอดูภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะผ่าน ID Line ค่ะพี่ๆ เรามารับชมกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะถ้าหากน้องให้รับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันนะคะน้องขออภัยด้วยนะพี่ๆนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่10ค่ะเปิดอยู่ที่300บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะพี่ๆ EP นี้จัดโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้เลยนะคะจะปิดกี่รายการก็ได้นะคะแจ้งน้องเข้ามาได้นะคะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่10ค่ะราคาเปิดอยู่ที่300บาทนะคะ1ถึง10 300บาทแล้วมาต่อกันที่รายการที่11ตั้งแต่รายการที่11เป็นต้นไป250บาททุกรายการค่ะพี่ๆสำหรับราคา250บาทนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองแดงนะคะปี2511นะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆนี่เลยองค์นี้จัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่11ค่ะพี่ๆสำหรับรายการละ250บาทปิดคู่นะคะพี่ๆแจ้งน้องได้นะคะพี่ๆค่ะราคาก็เปิดอยู่ที่250บาทนะคะพี่ๆปิดคู่คู่ละ400บาทพร้อมจัดส่งฟรีนะคะสำหรับองค์ละ250บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆงดต่องดจองทุกกรณีนะคะน้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยรายการนี้เป็นรายการที่11ค่ะต่อไปค่ะรายการที่12นะคะรายการนี้จะเป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะนี่เลยพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆองค์นี้เก่าสวยแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่12ต่อไปค่ะรายการที่13ค่ะพี่ๆรายการนี้เลยค่ะก็จะเป็น หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะพี่ๆรุ่นรวยหายห่วงนะคะสวยงามแล้วก็มาทั้งหมด2องค์ด้วยกันนะคะอยู่ในตลับแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขออนุญาตไม่แกะให้รับชมแล้วกันนะคะพี่ๆก็จัดโปรโมชั่นให้ปิด2รายการนะคะสำหรับรายการละ250 บาทปิด2รายการคู่ละ400 บาทจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆเฉพาะ EP นี้เท่านั้นนะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะพี่คะรายการที่14นะคะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ เหรียญหลวงพ่อจงกันภัยหลังสิงนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านขอบนี้จะเป็นงานยิงเลเซอร์ทั้งหมดนะคะไม่หลุดไม่ลอกง่ายสวมใส่ได้แบบยาวๆนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่14ต่อไปค่ะรายการที่15นะคะก็จะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆเป็นพระพุทธพระเจ้า5พระองค์เนื้อดินนะคะองค์นี้ผ่านการคุกลักปิดทองมาด้วยนะคะก็จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่15ค่ะต่อไปค่ะรายการที่16นะคะรายการนี้เป็นรายการที่16ก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะองค์นี้สวยงามไม่แพ้กันนะคะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่16ต่อไปค่ะรายการที่17นะคะรายการนี้เป็นรายการที่17ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญพระพุทธ25ศตวรรษนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่17เปิดอยู่ที่250 บาทเปิดแบ่งปันนะคะพี่ๆสำหรับ EP นี้จัดโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้เลยนะคะถ้าหากน้องสรุปยอดผิดน้องรบกวนแจ้งน้องนิดนึงนะพี่ๆสำหรับรายการตั้งแต่รายการที่11เป็นต้นไป250 บาทนะพี่ๆนะรบกวนแจ้งน้องด้วยนะคะจะมีบางครั้งบางคราวอาจจะลืมนะคะเพราะว่า บางทีแต่ละโปรโมชั่นไม่เหมือนกันนะคะน้องก็จะยึดตามที่น้องพูดไว้เป็นหลักนะคะพี่ๆสำหรับรายการละ250 บาทถ้าหากพี่ๆท่านใดปิดคู่นะคะพี่ๆปิด2รายการ400 บาทพร้อมจัดส่งฟรีให้กันไปเลยนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระหางหมากนะคะพี่ๆหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อผงหน้ากากทองค่ะพี่ๆมาพร้อมกล่องนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่18ค่ะต่อไปค่ะรายการที่19นะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะรายการที่19มาพร้อมเลี่ยมเลนแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่19ค่ะต่อไปค่ะรายการที่20นะคะถ้าหากน้องพูดไวนะคะพี่ๆฟังไม่ชัดฟังไม่ทันยังไงขออภัยด้วยนะคะสำหรับรายการนี้รายการที่20นะคะราคาเปิดอยู่ที่250 บาทค่ะพี่ๆนี่เลยเป็นเหรียญนะคะพี่ๆเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้รายการที่20ต่อไปค่ะรายการที่21รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพระปิดตาคุกลักปิดทองนะคะของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงองค์นี้สวยงามมากๆเลยค่ะพี่ๆสามารถเช่าบูชาได้เลยนะคะราคาเปิดแบ่งปัน250 บาทเท่านั้นใครไวใครได้ปิดก่อนให้สิทธิ์ก่อนนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่22ค่ะเป็นพระศิวลีนะคะพี่ๆ หลังยันนะคะพี่ๆขาองค์นี้นะเป็นพระศิวลีหลังยันนะคะไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะคะพี่ๆหลังยันแบบนี้เลยนะคะเนื้อองค์สวยค่ะพี่ๆไม่มีรอยไม่มีตำหนินะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่22ต่อไปค่ะรายการที่23รายการนี้จะเป็นรูปหล่อนะคะหลวงปู่ทิมนะคะรายการนี้จะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่23ต่อไปค่ะรายการที่24ราคาเปิดอยู่ที่250 บาทจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระพุทธชินราชเนื้อชินนะคะองค์เก่าองค์สวยนะคะพี่ๆเป็นพระกุเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพาบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะพี่ๆ add ไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทรนะคะ0989275663 ค่ะพี่ๆค่ะน้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่24ค่ะต่อไปค่ะรายการที่25รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่25นะคะก็ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะปี 2512 ค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่25ต่อไปค่ะรายการที่26เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะพี่ๆพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่26เปิดแบ่งปันอยู่ที่250 บาทพร้อมจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆปิดกี่รายการก็ได้นะคะ EP นี้จัดโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้เลยนะคะพี่ๆแถวภาคใต้บนเขาบนเกาะก็ไม่บวกเพิ่มนะพี่ๆนะ250 บาทจัดส่งฟรีค่ะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่27นะคะรายการที่27เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะพี่ๆองค์นี้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ๆคะสำหรับรายการนี้เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะด้านหลังประมาณนี้ค่ะพี่ๆปี2553นะคะพี่ๆคะสำหรับรายการนี้นะคะ รายการต่อไปนะคะรายการนี้เป็นรายการที่27นะคะต่อไปค่ะรายการที่28นะคะรายการต่อไปรายการที่28รายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ๆที่ระลึกหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่28เหรียญหลวงพ่อไปค่ะต่อไปรายการที่29รายการนี้จะเป็นพระร่วงนะคะพระร่วงหลังรางปืนนะคะพี่ๆองค์เก่าองค์สวยองค์งามนะสำหรับรายการนี้แต่ว่าไม่เก่ามากหลังรางปืนนี้สวยงามเลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะรายการที่29ค่ะต่อไปค่ะรายการที่30นะคะรายการนี้เป็นรายการที่30ค่ะพี่ๆก็จะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อเหรียญปั๊มพิมพ์2หน้าหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆนะองค์นี้สวยงามมากๆเลยเช่นกันนะคะเป็นเหรียญหล่อปั๊มหลวงพ่อโสธรค่ะปี2508นะคะพิมพ์2หน้านะคะพี่ๆถ้าหากรับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันนะคะพี่ๆค่ะกราบขออภัยด้วยนะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ที่เบอร์โทรและไลน์นะคะ 927 5663 รายการที่ 30 ค่ะ เป็นเหรียญหล่อปั๊มนะคะ พระพุทธโสธรพิมพ์2หน้า เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆองค์นี้เก่าสวยเลยนะคะพี่ๆนะองค์นี้นะคะจะเป็นพระพุทธชินราชน่าจะเป็นของจังหวัดพิษณุโลกนะคะพี่ๆองค์นี้เก่าสวยแบบนี้เลยแบ่งปันในราคา 250 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆสำหรับโปรโมชั่น 250 บาทปิดคู่คู่ละ 400 บาทค่ะพี่ๆแต่ถ้าหากไปคู่กับ 300 บาทก็จะกลายเป็นคู่ละ 500 บาทเดี๋ยวน้องจัดโปรโมชั่นให้เหมือนกันนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็ จะเป็นรายการที่ 32 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 250 บาท เป็นเหรียญช้างนะคะพี่ๆเหรียญจักรเพชรนะคะ เป็นเหรียญกงจักรช้างนะพี่ๆนะ หลังดอชดานะคะของราชการนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมสามห่วงแบบนี้เลย ถ้าหากน้องให้รับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันยังไงกราบขออภัยด้วยนะคะ แอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 32 ต่อไปค่ะ รายการที่ 33 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ เหรียญพระครูลุ่งเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือค่ะพี่ๆปี 2533 นะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 33 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 34 รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปี 2518 นะคะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้เลย รับชมแล้วชอบ รับชมแล้วใช่สนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 34 ต่อไปค่ะ รายการที่ 35 รายการนี้นะคะก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆมาพร้อมคุกลักถักเชือกแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้สวยงามมากๆเลยเช่นกันนะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 35 ต่อไปค่ะรายการที่ 36 นะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะพี่ๆองค์นี้เก่าสวยเลยนะคะสำหรับองค์นี้เป็นพระพิฆเนศค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 36 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 37 นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลีนะคะ พิมพ์ใบโพนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 38 นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆหลังหนุมานปี 2521 นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลังหนุมานเชิญธงมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 38 ต่อไปค่ะรายการที่ 39 รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อชินนะคะด้านหลังมีลงจานสำหรับรายการนี้รายการที่ 39 ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 250 บาทนะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้องค์นี้สวยงามมากๆค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะด้านหลังก็จะประมาณนี้มาพร้อมเลี่ยมเลนนะคะพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่40ค่ะต่อไปค่ะรายการที่41นะคะรายการนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆพิมพ์บัวข้างนะคะองค์นี้เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะหลวงปู่ทวดพิมพ์บัวข้างนะคะพี่ๆปี2520นะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่41ค่ะต่อไปค่ะรายการที่42นะคะถ้าหากรับชมภาพไม่ชัดฟังไม่ทันยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่42ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ๆ10ทัศหลวงพ่อเงินนะคะสำหรับรายการนี้เหรียญหล่อ10ทัศหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้เป็นรายการที่42ต่อไปค่ะรายการที่43รายการนี้จะเป็นพระกิ่งพระพุทธโสธรนะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆเลยเก่านิดนึงนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะพี่ๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆนะคะของช่อง พระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่43ต่อไปค่ะรายการที่44รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกหลังยันดวงนะคะพี่ๆรายการนี้เนื้อทองแดงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่44นะคะต่อไปรายการที่45นะคะรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จปกโพ9ใบหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆเนื้อผงน้ำมันนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่45ค่ะต่อไปค่ะรายการที่46นะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรูปหล่อนะคะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะรูปหล่อเก่าๆสวยๆโบราณนะคะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยใส่ ID Line นะคะ0989275663ติดต่อเข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้แต่รบกวนแจ้งน้องนิดนึงนะว่าปิดหรือผ่านนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่46ค่ะต่อไปค่ะรายการที่47นะคะรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะพี่ๆองค์นี้เก่าสวยเลยนะคะน่าจะตัดช่อมาแบบ ยังไม่เสร็จดีนะคะพี่ๆได้ไปแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจถูกใจนะพี่ๆติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้นะคะเบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมถ้ายังไงน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่48รายการนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์กนกข้างนะคะแล้วก็ด้านในนะคะเหมือนจะมีเส้นเกษาผสมมาด้วยนะพี่ๆพิมพ์กนกข้างนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่48ค่ะต่อไปค่ะรายการที่49นะคะรายการนี้เป็นรายการที่49เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโย แบ่งปันอยู่ที่ 250 บาทค่ะพี่ๆสำหรับองค์นี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 49 ค่ะต่อไปค่ะ รายการที่ 50 น้องขออนุญาตปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายของ EP ที่ 43 นะคะ รายการนี้จะเป็นภาพถ่ายของคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมหลังยันนะคะพี่ๆพระพุทโธน้อยวัดอาวุธสิตารามนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 50 ปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายพี่ๆขาสนใจกี่รายการปิดกี่รายการ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้เลยนะคะ ช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะพี่ๆสนใจพระเครื่องพระบ้านสามารถ add ไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆทั้งโทรและไลน์นะคะ 0989275663 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้สำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆค่ะแล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ